ศรรามยอมรับสถานะคือโสดค่ะ หย่ากันแล้วแต่ทำหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีเหมือนเดิมนะคะ ระหว่างศรรามกับกุ้งพลอยค่ะ หลายคนเองก็รอลุ้นค่ะว่าทั้งคู่จะมีโอกาส return หรือไม่กับล่าสุดนี้ ลูกสาวที่เกิดขึ้นกับอดีตภรรยาอย่างคุณติ๊กหรือว่าคุณกุ้งพลอย ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าเรียนแล้วล่ะค่ะ คุณพ่อศรรามเองก็ดูแลได้อย่างดีเยี่ยมด้วย ซึ่งตอนนี้เองคุณพ่อก็บอกว่าสถานะคือโสดมากๆ ตอนนี้มันแบบว่าพอตื่นมาตีห้าเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็ไปส่งโรงเรียนแล้ว เสร็จจากโรงเรียนก็ไปกองบ่ายสามก็ไปรับลูก ก็ชีวิตประมาณนี้แหมต้องบอกว่าเป็นคุณพ่อที่ใช้ชีวิตสุดยอดและก็คุ้มค่ามากๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อศรรามด้วยค่ะ